สวัสดีครับ มานะเพิ่นมื้อนี้เพิ่นมาแจกน้ำนะครับผม
เอามาตักเอาเลยนะครับน้ำนี่แม่
อืม
มาเทเอาเลยนี่ละนี่ละแก้วเกี้ยวน้ำของน้ำ
ขอบคุณน้องมานะนะครับ
อุ้ยไม่ได้เอากล้องมาถ่ายด้วย ขอบคุณแม่แม่
ให้ให้ยืมคลิป
มามาเลยครับมาเลยครับ
ให้ยืมที่เปอร์ซัน
เอามามา
ก็ได้ก็ได้
มามาหยิบเอามา
เขาจะทายแดนเซอร์มาเอาน้ำครับผม น้องมานะเลี้ยงครับผม
อะไรนั่น
ไปหุ่นบอ
หน้าเวทีก็ได้ครับพี่
เอาไปทางไหนไปทางหน้าเวทีหน้าเวที
เดี๋ยวมันค่อยได้ด้วยกันไปมาเลยถ่ายคลิปหน่อยเลี้ยงน้ำครับ
มากบอก
น้ำแข็งนะ คนละก้อน
โอ้ชีวิต
พี่วัดเอาแต่โจกก็พอ
มาเอานี่ เอามาตักเอาพวกที่เอาเท่าใดพี่พี่เอาเลย
ไปไปไปผู้ใดสิเปิดเฮาสิถ่ายคลิป
มาตัก
บริการตัวเองเลยจ้า
มา
เข้าแถวแล้วค่ะลูกเข้าแถวเรากินน้ำด้วยค่ะ ไม่พอแล้วบอก
ไปไปหาเขาไปเขาก็ได้
เข้าแถวรอก่อนเลยนะคะ มาก่อนได้ก่อนมาทีหลังคือไม่ได้แดก
มาเอาเลยครับมาเอาเลยครับ เอามาแม่มาแม่ผู้ใดที่เอานี่
ก่อนได้ก่อนมาทีหลังคือไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลย หลอดอยู่นี่นะคะ หลอดหลอดหลอด
คุณเอาแจกหลอดโอ้ยนี่มา
หลอดค่ะหลอดฝั่งนี้นะคะหลอด
เออได้แนวตาไข่แน่อยู่
หลอดค่ะหลอด มามา หยิบเอาเลยค่ะฮะข่อยบ่ได้ให้นะข่อยเสียงดังยังซี่หลังข่อยเสียงบ่ดังคือเจ้าถึงสิบ่ได้ยินเสียงข่อยนี่คือเสียงปกตินะคะ บ่อยเป็นเสียงมันงอ ทำมาว่าโดนเตรียมตัวหายไปด้วย
FC น้องมานะเลี้ยงน้ำนะคะ
ทันไหมไม่ทันก็คือสั่งเองกินเองนะคะ
อืม รอดเด้อ
ทำไม
เออ ทางนั้นก็ได้เหรอ
ทำไมไม่ใส่เยอะ เป็นอะไร
ใส่ละลายเลย
ไม่ได้อะไรรถมันจัง
มานะ
ได้นะครับ
แล้วแต่
โอ้แถวยาววันนี้แดนเซอร์เราเต็มเวทีเลยนะครับ
เต็มเวทีอาญา
โกงโมเลยเนี่ย
เสร็จแล้วถุงขยะพี่พี่เขาหาไปให้แล้วนะคะ
เก็บลงถังขยะด้วยนะจ๊ะ
ถ้าเอาลงก็ได้ก็หยำกินด้วยกันเลยค่ะบอกเป็นหยังเด้อบซีเรียสการหยำปวดแก้วครับ
ขอบคุณบ้านฮักน้องมานะนะคะ วันนี้เรียงน้ำอัดลมน้องพี่พี่ๆทีมงานแล้วก็
ครับ
นี่แม่คนใดสิเตะต่อกระบอกด้วยค่ะ
น้องๆทีมงานนะคะ
ผมจัดให้ได้
นี่จากจากซอกุ้งเป็นคนจัดเตรียมการให้ใช่ไหม
โอเค ไม่พอบอกนะ เดี๋ยวพี่จะทำหาให้เพิ่ม
นี่นี่
เดี๋ยวพี่เก็บเงินน้ำหลังดอก พี่ไม่บินตามหลังอยู่แล้ว
ช่วยกัน
ที่การไฟฟ้านี่แหละ
แจกเองตักเองวันนี้พี่น้อง
แจกฟรี
ที่มือ
ตักเองแจกเอง
หลายๆเลย
ทันไหมทันไหม อันเอาจังซี่ มานะมานะแจกแก้วไปสิเลยอย่าพาเพ่ให้มัน
เป็นยัง
มันจังถือไปไงเธอจังไปก้ม
เอาเอา อุ้ยบัว
เออ
แล้วคุณ
บ้าจะอยากอ๋ออยากเห็ดเออเรื่องขอโท
คือไปเด็กหน่อยเทคือไปเขาเทเอา
ษ
เออ เอามามาจับแก้วเอาคนละอันเลย
มาจับแก้วเข้าไปเข้ามาเลยลูกมามามาเที่ยวเลยลูก
มาที่เอาเลยนะครับ เอา
มาที่เอาฟาดใส่จังบ่ได้เมื่อยเธอ
เอาเทน้ำให้เขาก่อน เอาคน เอาตักน้ำแข็งเอาเลย
เอ
เอาเลยแล้วเว้ย
อ มาเลยมาเลยถ้ากินของมานานไม่ถึงงานแล้วกูบอกว่าถือเลขนะครับกูบอกว่าเลย
เอามาที่เอาเด้อครับ
บอกเลขไง
เอาเที่ยวเลยนะ
บอกเลขไง
เอาเที่ยวเลย
งวดที่หนึ่งออกเลขเจ้าของเอาเลขเจ้าของ
ว่าดีดีว่าดีดีบอกเลขเจ้าของ
มื่อนี้บอก
เอาเลขเจ้าของ
ออกเลขของ เอาเลยครับ
ตัวไหนล่ะเรียก
แหม
ไปแบบ
เอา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 
เนี่ย น้องใหม่น้องมาใหม่ น้องอะไรนะ
น้องเอก
น้องเค้ก น้องเค้กสาวยโสธรนะครับ
ยโสหลายเนาะ
ผู้ใดอยากเอาอีกก็มาเอาเลยเด้อมาเอาเล
ตักเลยค่ะตักแล้วรีนะค่ะไม่พอบอกนะคะเดี๋ยวแม่เอา
ย
น้องเพิ่งมาใหม่นะ
ให้ยืมคลิป
ได้
เอาบ่
ขอให้ลูกแจกเลย
ให้ซื้อต่อคลิป
เอาโลดงานแล้วเชื่อมันจะลงได้
หน้าเป๊ะมาก
แจกแล้วแม่แจกแล้ว
มา AirDrop เอาเด้อ
เดี๋ยวงานน้องเมื่อยก้มไหลเป็นวินอีกอยากให้กินน้ำแดงอีกห้าอีกพันว่าอุ้ยมีวินกันเลยแม่กุ้งพันว่าหาแล้วเนาะบ่น้ำแดงแต่
อืม เข้าไปเอาแก้วเขาก่อน เข้าไปเอาแก้วเขาก่อนเมื่อยบ่
แก้วมาเองยี่สิบบาทนะคะ
นี่
แก้วนี้นี่ฟรีค่ะ
เป็นจั่งใดคือนางงามแท้
ว่าต้องเข่าแล้วเร็ว
เขามีแก้วส่วนตัวเด้เขามีแก้วส่วนตัวเด้
ได้กินอยู่
ฝากพี่เจนตักน้ำแข็งให้น้องคนน่ารัก
บ้านมานะนะคะ
น้องเอกนะคะ ที่รังฝันนะคะ คิดถึงนะแต่ไม่กล้าบอก
อันอันนี้คือช่วงเก็บตกกับพี่น้องไปกินไปก่อนก็คือกินได้ทีละแก้วไปเก็บตกไปกินทีละแก้วไปเดียว
ขอแหน่ เดี๋ยว
โดยเฉพาะช่วงนี้ไล่
ลูกกินบ่หลาย
ที่ตัง
ลูกกินลูกกินบ่หลายดอกจ้า
ที่ตังผมเงาๆเนาะแบบ
ขอบคุณนะครับ
ไอ้ที่นกไหม
อืมต้องรอดูนะคะ ว่าเปิดวงผมจะยาวไหม เปิดวงผมยาวตกไหลเลย
ยาวไหมตกไหล
ไม่เป็นไรค่ะ มันเนรมิตได้
ไหลไหลมันเนรมิตได้
ใช่ค่ะ หน้าผากสูงก็ต่ำลงมาได้ค่ะ
นี่ไงของแม่
เจอเลยค่ะ
ทุกวันนี้มันเนรมิตได้ค่ะ
เปิดไมค์ที่แม่ นี่นะครับ ขอบคุณหลายๆด้วยครับ จากบ้านฮักน้องมานะนะครับผม ให้กำลังใจพี่น้องๆแดนเซอร์นะครับ
เว้นไผ่น้อเก็บขยะมันนี่ก็เสร็จได้รับผิดชอบหนักแท้
แน่ กูตักน้ำแข็งคือบ่ได้
เอาแก้วไปใส่เหรอ
แก้วหายตัวนึง
เอา
ไม่มีเวรค่ะ เก็บของใครของมันเก็บช่วยกันที่ตนคนอื่นมาหาตะเวนเก็บ วันนี้ไม่มีเวรนะคะ เก็บช่วยกัน ขยะเยอะ แม่น
เดี๋ยวแม่
บอกเพื่อนผู้ใดกูกะเก็บคือกาวตีพอบ้านละน้ำพุนะแม่ ผู้ใดบ่ทันได้มาแม่
ขอบคุณนะครับมื้อนี้พระเอกนิวเจนนะครับมาเต้นครบเบิดเลย
ของพี่ก็อยากกินของพี่ก็อยากกิน
โอ้ยคนเมียพี่น้อง
ขอบคุณนะครับ
อิหยัง <laughs> เมื่อยบ่เมื่อยบ่
เมื่อยเบิ่งหั้นแหล้ว
ปิดคลิป มาให้ปิดคลิป
บ่ให้ไปคลิป
อืม
ค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะช่วยติดตามด้วยนะคะ ช่องพี่เอกลำเพลินโชว์ Official นะคะ
ฝากช่องเจ้าของบ่
ฝากช่องน้องฟ้านำด้วยค่ะ ฟ้าใสลำเพลินโชว์ Official นะคะ
FC น้องฟ้าน่าจะอยู่ช่องพี่คือกัน
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลก์กดติดตามนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่น่าจะเป็นคลิปที่สร้างรายได้ได้แล้วนะครับผม ผมก็เหมือนทำทฤษฎี 9 วันครับผมลองดูว่าเอ่อฝีมือ skill เจ้าของนี่เฮ็ดได้ส่ำใดสรุปคือทำได้ 4,000 ชั่วโมง เออ ก็ถือว่าขออนุญาตชื่นชมเจ้าของนะครับผมก็ถือว่าบรรลุเป้าหมายนะครับผม หลังจากนี้ก็พย สิพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าก็พอได้มีรายได้เนาะครับเนาะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย